<laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็ได้มีเออเอิมน้องพี่ เขาบอกว่านะคะ ขอลิงก์หน่อย ซึ่งเราให้ลิงก์ไม่เป็นค่ะ วิธีเราทำก็คือการคัดลอกลิงก์นะคะ การคัดลอกลิงก์เดี๋ยวเราจะไปหาวิดีโอให้ก่อนนะคะ เดี๋ยว หาวิดีโอก่อน โอเคนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่วิดีโอที่เราชอบนะคะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ นี่คัดลอกลิงก์ นี่คัดลอกแล้ว จากนั้นก็เข้าไปที่ แต่ทุกคนต้องมีแอปตัดต่อนะคะ นี่ เอาแอปนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปที่ Google ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปที่ แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะว่า นี่ YouTube แล้วก็พิมพ์ to เอานี้ก็ได้ ค่ะ แล้วก็กดค้างไปค่ะ กดว่าง แล้วกดแปลเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ กดดาวน์โหลด มันก็จะดาวน์โหลดอยู่ข้างบนนะคะ มันก็จะเป็นรูปติ๊กถูกอย่างนี้นะคะข้างบนเนี่ย โอเคค่ะ มันได้แล้วเราก็กลับเข้าไปตัดต่อเลยค่ะ เรากดโปรเจกต์ใหม่นะคะ แล้วกด กดรูปอะไรก็ได้ที่เราจะทำค่ะ แปะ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 จากนั้นก็กดเข้าไปที่เสียงค่ะ กดเสียงของคุณนะคะ แล้วกดจากอุปกรณ์ค่ะ แล้วคุณก็เลื่อนหาเสียงนั้นเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ซึ่งแต่กับแต่การคัดลอกเสียงนะมันเต็มไง เราก็เลย ไม่มีนะ นะคะ โอเคนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ย เจ็บคอ